วันนี้เรามาป,ปลลีล็อกไรเดอร์ปล็อกคีครับมันจะอยู่ใ,ใกล้ๆกับปีล็อกที่เราคุ้นเคยนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางด้วยแทนถึงเวลา3ชั่วโมงวันนี้เราจะไปบริจาคของให้กับน้องๆนะครับที่หมู่บ้านปิล็อกคีกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวันนี้จะมีอะไรสนุกบ้างนะวันนี้เรามาด้วยเอ็นเอคารอยเราเหมือนเดิม

หลังจากที่เราไปบริจาคขนมเด็กแล้วแล้วเราทำอะไรต่อครับเดี๋ยวเราจะไปกลางเต้นครับกลางเต้นนะครับตั้งแคมป์ริมลำธารลำธารที่กลางเต้นแ,แล้วดูวิว ยามเช้าครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเลยครับคุณรวยนะเราพออีกขอแล้วขออีกนี่ครับของนี้ต้องรอครับกำลังทำอาหารครับใช่จริงจริงยีนอมปังหมดเลยของแฟนแล้วอ่ะไปไหมครับเวลี่คูดโอ้ดูครับโอ้โหเว้ นี่ครับเช้านี้เราก็ตื่นมาครับกับข้าวครับเราตื่นมาทำอาหารครับอ๋อพี่ชายอ๋อแสดงอรุณสวัสดิ์อ๋อเพิ่งตื่นโทษทีเนาะเมื่อคืนนอนดึกไอเพี่เดี๋ยวย่างหนานึงครับเนี่ยสวยเลยเดี๋ยวผมจัดการให้อันนี้เป็นเนื้อพอกขอบเลยครับจะถูกค่อยนะครับเอาะว่ให้เรา